วันนี้นะครับก็พาคุณผู้ชมนะครับมาดูต้นสะเดานะครับ ที่อยู่ข้างๆผมนี่คือสะเดามันทวาย สะเดามันทวายยอดแดงนะครับ ยอดของเขาจะออกสีแดงๆครับ ที่ปลูกอยู่ตรงนี้นะครับ ปลูกเป็นแนวแถว ยาวความห่างอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรต่อต้นครับ ความห่างระหว่างแถว 2 เมตรต่อต้น โดยปลูกอยู่ แนวเขตรั้วคันนา ห่างจากคันนาประมาณ 2 เมตรนะครับ พอดีว่าได้รับต้นสะเดามาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เมตตาให้มาก็เลยนำมาปลูกไว้ ทีนี้ผมก็ได้ตอนขยายเพิ่ม เองนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 50 ต้นนะตอนนี้ ก็ว่าจะตอนขยายเพิ่มอีกให้ได้สัก 100 หรือ 200 ต้นนะครับ ต้องการที่จะขยายเพิ่มเพราะว่า ในชุมชนนะครับ ในชุมชนต้องการ ยอดสะเดา ต้องการดอกสะเดา เวลานำไปจำหน่ายเนี่ยก็หมดตลอดนะครับ หมดตลอดไม่เหลือ ต้นความสูงตอนนี้นะครับ ความสูงของต้นที่ปลูกเนี่ย อายุประมาณ 2 ปีความสูงอยู่ที่ประมาณ 170 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ เมื่อก่อนที่ลงปลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับ ซึ่งเป็น ทุ่งนา ระบบน้ำไม่มีนะครับ ก็จะใช้น้ำจาก ปั๊มนะครับ เป็นน้ำบาดาล น้ำบาดาลแรงดันก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องใช้ ระบบท่อ PVC หรือ ท่อส่งน้ำซึ่งมันมีราคาค่อนข้างแพง ผมก็เลยนำ เป็นสายตัวนี้นะครับ เป็นสายระบบน้ำหยดนะครับ เป็นสายน้ำหยด ซื้อมาตอนนั้นน่าจะม้วน 700-800 นี่ครับ ก็สามารถใช้ได้ทั่วทั้งแปลง ใช้ได้ พื้นที่ยาวมากนะครับ สามารถใช้ได้หลายแถว ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็ใช้สายน้ำหยดนะครับ มาวางเป็นแนวตรงตามต้นไม้ แล้วก็เจาะรู นิดหน่อยนะครับ เพิ่มเติมเพื่อให้น้ำเนี่ยหยดแรงขึ้น ให้หยด ลงถูกโคนต้นของต้นสะเดานะครับ เพื่อให้เขาเนี่ย รอดไปก่อน เมื่อเขารอดแล้วเนี่ย อย่างเขาโตเท่านี้แล้วรอดแล้วนะครับ ตอนนี้สายก็นำเก็บไว้แล้ว อันนี้คือเขารอดแล้ว ต่อไปเขาก็จะอยู่ได้โดยธรรมชาตินะครับ เป็นสะเดาตอนกิ่งขยาย สะเดามันทวายนะครับ เดี๋ยวจะให้เดินชมดูไปเรื่อยๆนะครับ จุดตรงนี้คือขวามือนะครับ ขวามือของผมนะครับ ปลูกเป็นแนวยาวนะครับ ระยะห่างอยู่ที่ 2 เมตร ต่อแถวต่อต้นนะครับ นี่นะครับก็จะปลูกยาวไปนู่นครับตาม ริมรอบขอบรั้วนะครับ ห่างจากรั้วก็ ประมาณ 2 เมตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกิ่งพวกนี้เนี่ยผมก็จะตอนนะครับตอนเพื่อเอาไปขยาย จะขยายเพิ่มตรงนู้นนะครับ ความสูงของต้นครับอยู่ที่ประมาณ170เซนติเมตรนะครับตอนนี้ เป็นสะเดาที่น่าปลูกมากๆนะครับเพราะว่ารสชาติของเขาเนี่ย จะออก ขมขมเบาๆนะครับแล้วก็ออกมันๆ ขมเบาๆ เป็นยอดแดงนะครับยอดแดง เอาไปลวก จิ้มน้ำพริกหรือลวก รับประทานเนี่ยรสชาติ ยังขมอยู่ ไม่ถือว่ากับจืดมากนะครับบางพื้นที่เขาก็จะเรียกว่าสะเดาจืดบ้าง ก็แล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับ ที่เขาเรียกว่าสะเดาจืดจริงๆก็ไม่ได้จืดอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่ว่ารสชาติยังคงความขมของสะเดาอยู่แต่ไม่ขมมากกำลังอร่อยนะครับกำลังอร่อยลวกแค่น้ำลวกเดียวก็ รับประทานได้เลยหรือจะกินแบบสดๆเลยก็ได้นะครับเก็บแล้วก็กินสดๆไม่ต้องลวกก็อร่อยนะครับ นี่นะครับ สะเดามันทวาย ที่ปลูกไว้นะครับก็เก็บ ยอดอ่อนไปจำหน่ายให้กับ ชาวบ้านนะครับในชุมชนกำละ10 บาท ก็วันละ 3-4 กำนะครับประมาณ40 บาท โดยประมาณซึ่งมันไม่มากนะครับตัวเลขอาจจะไม่มากแต่ถ้าทุกวันมันก็มากซึ่งได้เก็บ รวมกับ ผักหลายๆชนิดนะครับรวมกับผักหลายชนิดนำไปจำหน่ายมันก็ ถือว่าวันหนึ่งก็ พอใช้นะครับ นี่ก็เป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานขายพันธุ์เองไม่ได้ซื้อนะครับ คือเราซื้อแต่แม่พันธุ์มาปลูกไว้ แล้วก็ขยายเองนะครับเป็นการประหยัดต้นทุน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ